สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางของจิตวิญญาณ
ค่ะ แล้วก็เรื่องบันทึกอาคาชิก แล้วก็การกลับชาติมาเกิด
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากงานของคุณธามาราชมิตรที่เชื่อว่าเป็นข้อความจากครายอน
ค่ะ เนื้อหาก็น่าสนใจมากนะคะ มันจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณเราในเชิงพลังงาน แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าบันทึกอาคาชิก
เหมือนเป็นคลังข้อมูลจักรวาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แนวคิดที่ว่า เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลนี้ได้นะ แล้วมันก็ส่งผลกับชีวิตปัจจุบัน แล้วก็อนาคตของเราด้วย
ฟังดูน่าทึ่งเลยครับ โดยเฉพาะที่บอกว่าบันทึกอาคาชิกเนี่ยเหมือนกับจิตใจและความทรงจำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก
อืม
หรือว่ามันอาจจะอยู่ใน DNA ของเราเองเลย อันนี้ยิ่งแบบน่าสนใจมากๆ งั้นเรามาเริ่มกันที่บันทึกอาคาชิกก่อนเลยดีไหมครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ คือตามเนื้อหานะคะ บันทึกอาคาชิกเนี่ยไม่ใช่บันทึกทางกายภาพ แบบเป็นเล่มๆ หรือคอมพิวเตอร์นะคะ
อ๋อครับ
แต่มันเป็นเหมือนประวัติศาสตร์พลังงานทั้งหมดของจักรวาลเลยค่ะ ทั้งอดีต ปัจจุบัน แล้วก็รวมถึงศักยภาพในอนาคตด้วย
พลังงานเหรอครับ ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์
เน้นที่พลังงานค่ะ คือมันเก็บพลังงานของความคิด ความรู้สึก ปฏิกิริยา เจตนาอะไรพวกนี้มากกว่าแค่ตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ
อ๋อ หมายความว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือการเข้าใจความรู้สึกหรือพลังงานที่มันผูกติดกับเรื่องนั้นๆเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดสำคัญของแนวคิดนี้ก็คือการที่เราเข้าไปทำความเข้าใจพลังงานในอดีตเหล่านั้นใหม่ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ
แล้วก็เรียนรู้บทเรียนจากมัน
ใช่ค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงข้างในนี่แหละค่ะ ที่จะส่งผลต่อปัจจุบัน แล้วก็สร้างความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในอนาคต
แล้วที่บอกว่ามันอยู่ใน DNA ของเรานี่คือยังไงครับ
ตามเนื้อหาก็เชื่อว่าข้อมูลพลังงานส่วนบุคคลของเราเนี่ยถูกเก็บไว้ในส่วนที่เป็นหลายมิติของ DNA เรานะคะ
โห ลึกซึ้งมากครับ ขอเข้าใจภาพรวมเรื่องบันทึกอาคาชิกแล้ว ทีนี้เรื่องจิตวิญญาณกับการกลับชาติมาเกิดล่ะครับ เนื้อหาบอกว่าเราเป็นอมตะเหรอครับ
ค่ะ แนวคิดคือ เราเป็นจิตวิญญาณอมตะ เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าที่มาเหมือนมาลองใช้ชีวิตมนุษย์มาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในร่างมนุษย์
ไม่ใช่แค่ชีวิตเดียว
ไม่ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางต่อเนื่อง หลายภพหลายชาติเลย เพื่อเติบโตแก้ไข แล้วก็พัฒนาทางจิตวิญญาณไปเรื่อยๆ ค่ะ พระเจ้าให้โอกาสเราเสมอ
แต่ถ้าการเรียนรู้มันสำคัญขนาดนั้นทำไมเราต้องลืมอดีตชาติด้วยล่ะครับ มันน่าจะทำให้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นถ้าจำได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เนื้อหาเขาอธิบายว่า การลืมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ
ทดสอบ
ค่ะ เพื่อให้เราค้นพบแล้วก็สร้างความเข้มแข็งจากข้างในจริง ๆ ในสภาวะที่เราไม่รู้ถึงพลังอำนาจเดิมของเรานะคะ
อ๋อ เหมือนเริ่มจากศูนย์เพื่อให้การเติบโตมันแท้จริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เขาก็มีบอกเพิ่มนะคะว่า ในยุคพลังงานใหม่เนี่ย ม่านของการลืมมันเริ่มบางลง
ครับ
ทำให้ความทรงจำหรือความรู้สึกจากอดีตชาติ อาจจะเริ่มปรากฏชัดขึ้น โดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่ ๆ หรือเด็กๆอะค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วมีอีกแนวคิดที่ผมว่ามันซับซ้อนเหมือนกัน คือเรื่องการแบ่งภาคของจิตวิญญาณใช่ไหมครับ ที่ว่าตัวเราจริง ๆ ไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ซับซ้อนนิดนึงคือ แนวคิดเรื่องตัวตนที่สูงกว่าหรือ highest self นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเหมือนกัน
ครับ
ได้แบ่งตัวเองออกเป็นหลาย ๆ ส่วน เพื่อมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ เชื่อมกับ DNA จิตสำนึก ส่วนอื่น ๆ อาจจะทำหน้าที่เป็นผู้ชี้นำทูตสวรรค์ส่วนตัว ซึ่งจริง ๆ ก็คือตัวเราเองในอีกมิตินั่นแหละ
แล้วก็มีส่วนที่ฝากไว้กับโลกด้วย
ใช่ค่ะ ฝากพลังงานไว้กับโลกด้วย
โห ฟังดูเหมือนว่าไอความรู้สึกโหยหาอะไรบางอย่าง หรือการตามหาคู่แท้ที่หลายคนรู้สึกเนี่ย มันอาจจะเป็นการโหยหาที่จะรวมกับส่วนอื่นๆ ของตัวเราเองหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้นะคะตามแนวคิดนี้ แล้วการที่เรามีหลายส่วนแบบเนี้ย มันเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงอดีตปัจจุบันอนาคตที่เราพูดกันตอนต้นยังไงเหรอคะ
อ๋อ ครับ มันเชื่อมกันยังไงนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้หมายถึงการย้อนเวลาไปแก้เหตุการณ์นะคะ
ครับ
แต่คือการเปลี่ยนปฏิกิริยาทางอารมณ์ แล้วก็พลังงานที่เราเคยมีต่อเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งพลังงานพวกเนี้ยมันบันทึกอยู่ในอาคาชิก หรือใน DNA ของเราในปัจจุบันนี้แหละ
อ๋อ พอเราเปลี่ยนปฏิกิริยาในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ พลังงานของอดีตมันก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วศักยภาพในอนาคตมันก็เปิดกว้างขึ้น
เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนที่ตัวเราตอนนี้เลย แล้วเรื่องกรรมล่ะครับ มุมมองของเนื้อหานี้ต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่วๆไปไหมครับ
ต่างพอสมควรเลยค่ะ คือเนื้อหานี้มองว่ากรรมไม่ใช่การลงโทษนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่เป็นเหมือนกลไกของการเติบโตที่เกิดจากปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่ยังค้างคาจากอดีต มันเลยสร้างรูปแบบซ้ำๆในชีวิต ดึงดูดสถานการณ์คล้ายๆเดิมเข้ามา
เพื่ออะไรครับ
เพื่อกระตุ้นให้เรามีโอกาสเลือกปฏิกิริยาใหม่นะคะ
งั้นก็หมายความว่าตามแนวคิดนี้ชะตาก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดตายตัวสิครับ เหมือนเป็นโปรแกรมที่เราเขียนทับได้ แค่เปลี่ยนมุมมองหรือปฏิกิริยาข้างในเราเอง
ใช่เลยค่ะ แนวคิดคือแบบนั้นเลย แล้วในยุคพลังงานใหม่นี้ เนื้อหาก็เสนอว่าเราสามารถลบล้าง หรือก้าวข้ามรูปแบบกรรมพวกนี้ได้เร็วขึ้นด้วย
ทำยังไงครับ
โดยการเชื่อมต่อกับความเป็นพระเจ้าในตัวเรา เปลี่ยนปฏิกิริยาที่เคยเป็นความกลัว ความทุกข์ ให้เป็นความรัก ความเข้าใจ แล้วก็ตั้งเจตนารมณ์ที่จะหลุดพ้นจากรูปแบบเดิมๆ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องบทเรียนชีวิตที่เราเลือกมาเรียนรู้ในแต่ละชาติภพใช่ไหมครับ เหมือนเราจงใจสร้างสถานการณ์มาเพื่อเจอรูปแบบกรรมพวกนี้เลย
ถูกต้องค่ะ เนื้อหาอธิบายว่าก่อนเกิด เราเลือกบทเรียน เลือกสถานการณ์ แล้วก็เลือกผู้คน
ผู้คน
ค่ะ ทางที่เป็นแรงสนับสนุน แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นความท้าทาย เพื่อช่วยให้เราได้เรียนรู้บทเรียนนั้นๆ
แล้วการผ่านบทเรียนคืออะไรครับ
ก็คือการที่เราสามารถมองสถานการณ์ที่ดูเหมือนลบ ด้วยทัศนคติที่เป็นบวกมากขึ้นได้ แล้วก็เปลี่ยนปฏิกิริยาข้างในจากความกลัว ความขัดแย้งเป็นความรักความเข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ คือการเข้าถึงปัญญาภายใน แล้วก็พรสวรรค์ที่อาจจะถูกลืมไปจากอดีตชาติ
ค่ะ อันนี้ก็น่าทึ่งนะคะ เนื้อหาพูดถึงภูมิปัญญาเซลล์ คือเชื่อว่าเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยมีความทรงจำ มีปัญญาของตัวเอง
ครับ
แล้วเราสามารถเข้าถึงพรสวรรค์ หรือความสามารถที่เราเคยมีในอดีตชาติ ซึ่งมันถูกบันทึกไว้ใน DNA ได้
เข้าถึงได้ยังไงครับ
ผ่านการตั้งเจตนาที่ชัดเจนแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะ รวมถึงการนำความทรงจำเกี่ยวกับแบบแผนสุขภาพที่สมบูรณ์จากอดีต มาใช้เพื่อสนับสนุนการเยียวยาในปัจจุบันได้ด้วย
โอ้โห เยียวยาได้ด้วยเหรอครับ
ตามแนวคิดนี้ก็คือเป็นไปได้ค่ะ เพื่อการฟื้นฟูหรือแม้กระทั่งฟื้นฟูความเยาว์วัย
สรุปได้ว่า เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ เสนอภาพที่ น่าสนใจมาก เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง ศักยภาพของจิตสำนึกเราที่มีผลต่อความเป็นจริง แล้วก็ความเป็นไปได้ในการดึงเอาภูมิปัญญาศักยภาพจากข้างในตัวเราเอง ผ่านสิ่งที่เรียกว่า บันทึกอาคาชิก หรือ DNA ของเรา
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองที่สกัดมาจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ว่า
ครับ
หากตัวตนของเราเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ศักยภาพมากมายจากหลายภพชาติไว้ข้างในตัวเรา จริงๆ อะไรคือพรสวรรค์ หรือความสามารถที่มันอาจจะหลับไหลอยู่ ซึ่งรอคอยการปลุกให้ตื่นขึ้นในตัวเราณวันนี้